ลุกขึ้นมาเทิง ขับรถมาได้อยู่ กุศลขับรถอย่างแรง มันเห็นห่วงอยู่ว่าขับรถ
ขับรถกลับตอนแรก
พอไปได้มาได้ อืม เจ้าก็ไปพนมไพรหลวงปู่นั่นเพิ่นก็บ่ค่อยว่าไป บาทหรอก หลวงปู่ประสานต่อที่ตัวที่ เออทำหน้าที่เป็น รับภาระธุระให้เพิ่น ทำหมู่พระพวกสวดมนต์ไหว้พระ ก็เจ้าทำทานทำบุญ ให้เพราะว่าทำมานิดๆหน่อยๆโดยเฉพาะภาคทำบุญ น้ำโภชนะอาหารหลายโพด เพราะว่าวันใดว่านักวันใด ส่งเสริมแต่พวก ร่างกาย ส่งเสริมจะเรียกร่างกายส่งเสียงส่งเสริมจะแต่งร่างกาย เอาน้ำโภชนะอาหารเครื่องนุ่งเครื่องห่มของเลี้ยงร่างกาย ของแต่งร่างกาย ของแต่งใจหน่อยๆแต่งบ่เคยเห็น ของแต่งใจคือลม ทำบุญคือลม ถ้าเห็นลมก็เห็นบุญ ถ้าเห็นลมก็เห็นใจถ้าเห็นใจก็เห็นสวรรค์ สวรรค์ในอกนรกในใจ ย่ำอยู่แต่ที่นี่แหละย่ำแต่ที่ภาคปฏิบัตินี่แหละ ขณะเราสวดมาเท่าไหร่ก็มีแต่เหนื่อย พอก็มาทำสมาธิหายเหนื่อย สบายเบาไปหมด เบาตนเบาตัวเบาจิตเบาใจไม่ได้ ใช่เสียงอะไร เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงเร่งให้เน้นหนักภาคปฏิบัติบูชา อามิสบูชาไม่มีผลาอานิสงส์มากเท่าปฏิบัติบูชา การปฏิบัติบูชาสามารถที่จะทำใจของผู้ปฏิบัติให้ เห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานเห็นนรก สวรรค์ในอกนรกในใจ ถ้าดูจุดนี้ว่าเป็นบุญกุศลก็ไม่ขี้เกียจ ถ้าไม่ดูไม่รู้ไม่เห็นก็ขี้เกียจก็ทำไม่ได้ทำไม่ได้ มันนิดหน่อยมันทำไม่ได้นะ แต่เรื่องยุ่งๆชอบทำได้ ไปสรุปจุดนั่นล่ะ ไปสรุปจุดไหนจุดที่คนเราชอบยุ่ง อ๋อ ทำไงยังจะเห็นเนี่ยคำว่าคนเราชอบยุ่ง ตาเนื้อไม่เห็นนะ ต้องใช้ใช้ธรรมะจักษุคือตาภายในว่าคนเราชอบยุ่ง ดูสิโลกนี่คือละครนั่น โลกนี้คือละครคนอยู่ในโลกนี้สัตว์โลกนี้ไปเล่นละคร หลอกลวงปิ้นป้อนหลอกลวงตนเอง ร่ำรวยสวยงามอยากร่ำรวยอยากสวยงาม ร่ำรวยมาแล้วก็อยากสวยงามเป็นละครไหมละคร <coughs> บทใหญ่ๆตอนใหญ่ๆตอนนี้แหละตอนนรกนี่แหละ ตอนตกนรกนี่แหละ ร่ำรวยก็ตกนรก รวยมาแล้วก็ตกนรก สวยงามงามมาแล้วก็ตกนรก นั่น ต้องเอาธรรมะของพระเจ้ามาดูจึงจะรู้ว่า สวรรค์ในอกนรกในใจ นั่นไม่ได้ไปหาหาหรอกย้ำทุกจุดนี้อยากให้เข้าใจจุดนี้ เทศเทศไปถึงไหนแสดงธรรมถึงไหนพระไตรปิฎกก็เริ่มต้นทานศีลภาวนานั่น เราก็มารวมเอาทานเราก็รู้อยู่แล้วศีลเราก็รู้อยู่แล้ว ภาวนาเนี่ยที่ ไม่ค่อยรู้กัน ทานศีลบุญนั่นตัวบุญนี่แหละไม่ค่อยรู้กันก็เพราะไม่ดูกันนะ มีกี่วัดประเทศไทยมีพระกี่รูปประเทศไทย วัดใดบ้างมีสอนให้ทำบุญ บอกให้ดูบุญบอกให้ดูสวรรค์วัดใดบ้างพระที่ไหนบ้าง พาไปดูบุญพาไปดูสวรรค์ สวรรค์ในอกนรกในใจนั่นเห็นความสุขเห็นความสงบเห็นลมแล้วก็เห็นสวรรค์ง่ายว่าล่ะ แต่ทำไมไม่ดูล่ะ ยากที่สามัญชนคนธรรมดาจะทำได้ ฟังเสียงพระพุทธเจ้านั่น ไม่ไปฟังเสียงอะไร นี่พยายามเน้นหนักภาคปฏิบัติให้มากๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เห็นว่าออกตนญาติโยม นาทายกปจิกาก็จะไป ดูสถานที่ที่พระสงฆ์จะไป <coughs> ร่วม ออกปฏิบัติธรรม เทศกาลกลางพรรษาเรียกว่า อบรมพระนวกะนวกะคือผู้บวชใหม่ พระภิกษุสงฆ์บวชใหม่ยังไม่ได้ได้พรรษาวัดใดวัดใดวัดสาขาก็ไปรวมกัน ฝ่ายปกครองก็ได้ไป นั่น ใครมีศรัทธาก็ไปดูญาติโยมอยากไปปฏิบัติธรรมต่อเนื่องก็ได้ โดยเฉพาะช่วงระยะ เจ็ดวัน วันที่หกกลับมาเจ็ดวันที่บ้านเรา ยี่สิบเจ็ด ส่งพระนวกะโดยเฉพาะไปรวมตัวที่วัดเหนือ เพราะฉะนั้น สมัยก่อนพ่อแม่หลวงปู่ใหญ่ก็ให้ วัดป่ากุงเป็นหลัก ความหมู่พระคณะวัดสาขาต่างๆไปทำความสะอาด บริเวณรอบพระมหาเจดีย์ แต่เดี๋ยวนี้ทำมาทุกปีทุกปี เรียบร้อยไม่ค่อยรกรุงรังเท่าไหร่ โดยเฉพาะพระอยู่ประจำก็ทำอยู่บ่อยๆตรงไหนไม่ดีก็ซ่อมไปเรื่อยซ่อมไปเรื่อยก็ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยยุ่งยากมีห้องน้ำรอบๆมีที่พักรอบๆนะแต่ส่วนมากพระสงฆ์ก็เป็นแน่นกันอยู่ที่ ตำหนัก นะ ตำหนักกับเจดีย์คนละอย่างนะ ตำหนักก็หลายชั้นเหมือนกันนะเอาไว้สำหรับ พระเถระพระมหาเถระมาจากกรุงเทพเวลามาการมางานใหญ่ๆแต่เดี๋ยวนี้พระไปในงาน อบรมพนวากะก็เลยไปพักกันตรงนั้นเยอะแยะ จำทางเจ้าอาวาสทางโน้นไว้อยู่เหมือนกันนะก็พยายามกีดกันเอาไว้ อยากให้ไปเห็นความทุกข์บ้าง อยากให้พระนวกะออกจากสถานที่ไปแล้วก็อยากไปเห็นความทุกข์ตามคำของพุทธเจ้า ถ้าไม่ออกจากบ้านก็ไม่ได้เห็นความทุกข์ ไม่ออกจากวัดก็ไม่เห็นความทุกข์ออกไปที่อื่น ก็เห็นเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่สะดวกเหมือนเราอยู่รักษาประจำประจำ เอาตามคำของพระเจ้าคนใดเห็นทุกข์คนนั้นเห็นธรรมไปดูทุกข์ไปหาทุกข์ ไม่เห็นทุกข์ลองดูสิ เพราะฉะนั้นพระนวกะก็จะไปเทียบแหละบริขาร ป่า กฎ นี่สำคัญที่สุดนะบริขาร กฎเนี่ยถ้าใส่แค่เต้นไม่ดี มันกินไม่ค่อยนิ่งเหมือนกฎนะ ที่เจ้าภูมิเทวดาอารักษ์ก็ไม่ค่อย กลัวกฎ นะถ้าเข้ากฎแล้วก็เจ้าที่เจ้าภูมิก็เทวดาอารักษ์ก็กลัวเลย พระสงฆ์กลางกฎนั่งสมาธิกลางกฎนั่งสมาธิอยู่ตรงนี้อย่าไปก่อกวน นะผู้นั่งก็ได้รับความสงบสมกับชื่อว่ากฎ นั่นใช่ไหมสะกดจิตใจถ้าเต้นเป็นยังไงล่ะจิตมันเต้น นะ ก็ฟังเข้าใจง่ายๆอยู่ทำไมจะไปชอบแต่เต้นเต้น มันแตกต่างกันอยู่นะ ถ้ากลางกดเหมือนมีเพื่อนสิบสิบรูปยี่สิบรูปนั่นแหละไปอยู่ในป่าคนเดียว ถ้าการเต้นไม่กล้าแล้ว นั่นจิตใจมันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ ไม่กล้าแล้วก็ไม่เคยใช้ไปด้วย เรื่องก็ให้เตรียมตัวเอาคนได้ตกที่จะไปพรุ่งนี้ก็ให้เตรียมตัวเตรียมใจว่าจะได้รถอะไรไป กำหนดกฎเกณฑ์เราว่าจะออกเวลาเท่าไหร่ไปดูงานเวลาเท่าไหร่จะกลับ อุปกรณ์อะไรต่างๆที่จะไปรวมไปช่วยกัน ที่เคยทำมา ด้วยอำนาจบุญกุศลของตนโยมลูกหลานญาติพี่น้องได้เสียสละมาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเจริญเมตตาภาวนา เป็นบุญกุศลบุญกุศลที่พวกเราได้ทำวันนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาองค์ตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์จงมีแต่ความสุขความเจริญทุกกายทุกใจหายจากทุกโศกโรคภัยการงานการเงินสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดจงสำเร็จก็จงสำเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จงตั้งอกตั้งใจอยู่ในโอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด อ่า มีทั้งเกิดกัน เงินเป็นบาทเป็นบาท อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ